โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับ Fortune Mouse อยู่ในค่ายของ PG นะท่านผู้ชมอยู่กับ เกม Fortune Mouse หนูกระโดดของแอดนั่นเองท่านผู้ชมวันนี้แอดยัดมาเต็มระบบเลยนะท่านผู้ชม 100K 100K อ่ะท่านผู้ชมเอายังไงดีมาก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดพีกันด้วยนะครับผมฝากกดตามเป็นกำลังใจให้แอดกันด้วยนะครับผมใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับเดี๋ยวแอดจัดให้แอดไม่เคยขาดแอดจัดให้ตลอดนะครับผม โอเคหมุนแบบเปิดเร็วๆเลยแล้วกัน มาจะได้รู้ว่าแอดคือใคร ขอแค่ขึ้น 200K อ่ะแอดก็พอแล้วนะท่านผู้ชม แต่ขอให้มันขึ้นก่อนแล้วกัน มา สักนิดอ่ะ bet 100 bet 500คือค่อยขึ้นไปนะท่านผู้ชม ถ้าเราไม่เจอ skill การลั่นอ่ะเดี๋ยวเราเองอ่ะที่จะเจ็บอ่ะบอกไว้เลยบอกตรงๆว่าดูถ้ามันกินนะมันกินจริงๆนะ Fortune Mouse อ่ะ คือแบบกินอย่างโหดอ่ะต้องเล่นสลับ bet กันไปนะท่านผู้ชมค่อยๆตี base ไปมูลค่าอุ๊ยแหลกว่ะ ทำไมค้างอย่างนี้นะท่านผู้ชมเน็ตแอดไม่ค่อยดีด้วยดิประเด็นอะ ประเด็นก็คือไม่ค่อยดีไง กี่หมุนแล้ววะเนี่ย ลดแล้วก็ขึ้นทุนลดขึ้นทุนสุดยอดเลย ไม่มี big win สักช็อตนะท่านผู้ชม เนี่ยแล้วก็ เข้าตัวแล้วโดดหรือเปล่าไม่โดดนะท่านผู้ชมนึกว่าจะเข้าตัวแล้วปุ๊บโดดปุ๊บแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บรับโชค bet 500ต่อ ขอแบบปุ๊บปั๊บรับโชคหน่อย ลากันได้ไหม Fortune Mouse จัดให้หน่อยได้ไหมได้ไหมโดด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 ไม่โดดอ่ะ Fortune Mouse ไม่รับจบให้เลยอ่ะ มา base 1,000เลยไหม มาใครกลัวก็ปอดแหกอยู่ที่บ้านไปนะคุณผู้ชมแอดมันสายลุยอยู่แล้วอ่ะ อยู่ตรงนั้นแหละใครประเด็นอ่ะใครกลัวก็มาเหอะเดี๋ยวแอดจัดให้แอดไม่เคยขัดแอดบอกไว้เลยว่าแอดจัดให้ตลอดจัดให้ไม่เคยเสียด้วยพอเสียมันจะเจ็บที่แอดเองอุ้ยท่านผู้ชมวายชนวายดอกนี้ big win bet 1,000เท่าไหร่ คิดตังไว้เลยแล้วกัน อู้ 140K เอาเรื่อง 100K อย่างไวท่านผู้ชมอย่างโหด อุ้ยอย่าไปหยองท่านผู้ชม มาขออีกโดดหนึ่งแล้วกันมีให้หรือเปล่า มา เรียง bet ก่อนค่อยๆไหลไปไหลไปอย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสโอ้ยไหวชนไหวถ้าได้เต็มจอนี่ มันคูณยังไงเกมนี้ไม่เล่นนานจำไม่ได้นะท่านผู้ชมโอเค มา รอช็อตใหญ่ช็อตใหญ่เพื่อน ที่จริงก็ควรหยุดได้แล้วนะกำไรมา 100K เต็มๆละ ขอหยุดแบบสวยๆหน่อยแล้วกัน มา โอเค กินเต็มอีกเพื่อน เบส100แล้ว โอเค โดด โดด มันโดดยากจังวะ ฮะ โดดโชว์หน่อยดิหนูทองของแอด ลูกรัก โดด โดดดอกเดียวแอดเลิกเลยอะ ก็แค่นั้นอะ รอโดด โดด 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 เบส500เอาให้กำไรหน่อย มา โอ้โห ได้หน้าถูกอะ ดูดิ มันทำกับแอดแบบอย่างเจ็บอะ โอ้โห ไม่คิดจะแจกหน่อยเหรอพ่อคุณ กินแต่ โอ้โห เดี๋ยวกำไรแอดหาย เดี๋ยวแอดว่า ควรพออะที่จริงอะ เล่นตระกูลฟอร์จูนอะไม่ควรอยู่นานนะคุณผู้ชม เดี๋ยวมันดูดเอานะ บอกไว้เลย อุ้ย อุตส่าห์ขึ้นเบส 2,500 ชนหน่อย ชนวายหน่อย ขึ้นมาสัก 250K มา แค่ช็อตเดียวนี่เพื่อน ถ้าไม่ให้ก็อยู่ตรงนั้นแหละ เท่าไหร่ดอกนี้ จบไป 60K